หลอกล่ออุ้ยอุ้ยเพียบเลยทุกคน นิ่งนิ่งนิ่งโอ้โหมันลองออนหมอบว่ะ ชิบหายแล้วมันเห็นผมปะเนี่ย เฮ้ย thermal เฮ้ย อุ้ยว่าเร็ว มีคนอยู่บนเขา ผมว่าละ ไอ้บอท ยังข้างบนมีอีกปะเนี่ย แตก
Nope. Nope.
เฮ้ย เข้าหัว ไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเคเบิลดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราเอาจริงเราได้ thermal เราก็คุ้มมากแล้วครับ เล่นไป โอ้โหช่องเดียวรัวๆแจ็ค
Nope. Nope.
ขอบคุณมากครับพี่เงินล้วนๆสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับมาเจอกันในเกม
Nope.
Arena Breakout ทำเสียงกระโหลกโป้งอีกแล้วกับศึกการแข่งขันนะครับ Forbidden Zone สุดมันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้ติดอันดับกับเขาหรือเปล่าบอกกันเลยว่าการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีเงินรางวัลด้วยนะครับรวมกว่า 5,600 ดอลลาร์กติกาสำหรับศึก Forbidden Zone ครั้งนี้นะครับก็คือเราก็เข้าไปเล่นในด่าน 80,000 หรือว่าด่าน Forbidden Zone นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นไล่ 80,000 TV 80,000 คลังแสง 80,000 หรือว่าด่านใหม่อย่าง Northridge ที่เพิ่ม 80,000 เข้ามานะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเล่นด่านNorthridge นะเพราะว่า Northridge เนี่ยคือผมแบบเจอ thermal ด้วยนะทุกคนไปเล่นในตอน live stream เนี่ยเข้าไปครั้งแรกเจอ thermal เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลุยในด่าน 80,000 Northridge กันแล้วก็มาดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่ารายละเอียดรางวัลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2แบบนะครับก็คือคนที่มีความสามารถในการยิงเยอะที่สุดแล้วก็ปล้นออกมาได้เยอะที่สุดยังไงก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณยิงเก่งไล่ยิงคนทั่ว map อะไรเงี้ยคุณก็เก็บ kill death ไปนะครับถ้าติด top 10 ก็ได้เงินรางวัลไปและอีกแบบหนึ่งก็คือแบบปล้นออกมาให้ได้มากที่สุดเอาง่ายๆคือไม่ต้องยิงคนก็ได้แค่ไปเปิดเซฟหรือว่าไปหาของฟาร์มของตาม map แล้วก็รอดออกมาให้ได้เยอะที่สุดก็ประมาณนี้รวมถึงใครที่อยากสร้างคอนเทนต์นะครับก็สามารถ stream หรือโพสต์วิดีโอก็จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลกว่า100 ดอลลาร์นะครับประมาณเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาทนะมาดู top chart หรือว่า top leaderboard กันนะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นะทุกคนโอ้โหอันดับ1 39 kill death ยิง 39 ตาย 1 อันดับ 2 ยิง 30 ตาย 1 มึงโปรกันปะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นการนับรวมนะครับอย่างเช่นเล่น 10 เกมเกมละ 5อ่ะก็ได้ 50 อะไรอย่างนี้ไหมผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่า kill death คือ 39 ต่อ 1 นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครยิงเก่งก็ลองไปไล่ยิงกันดูแล้วก็อาจจะติด top อันดับเนี้ย top 10เนี่ยคุณก็ได้รางวัลไปหรือถ้าใครว่ายิงไม่เก่งแบบผมแล้วกันนะคุณก็มาเข้าสู่ใน leaderboard ของ loot นะครับก็คือรอดออกมาแล้วก็เก็บฟาร์มให้ได้มากที่สุดนะครับดูอย่างคนนี้นะครับอันดับ1ของเราเท่าไหร่วะเนี่ยหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน 10 ล้านฮะ45 ล้าน 45 ล้านถ้าเกิดเทียบเป็นของแดงนะครับของแดงชิ้นละ 450,000 ใช่ไหมสมมุติว่าเราไปเปิดแบบผมจะเล่นสายนี้แล้วกันไปเปิดเซฟถ้าได้ของแดงต้องได้กี่ชิ้นอะถึงจะได้45 ล้านทุกคนประมาณ100ชิ้นป่ะโคตรโหดครับอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ามันเป็นการรวมนะครับหมายถึงว่าคุณเล่นตั้งแต่เริ่มต้นของวันที่19ถึงวันที่20เลยนะ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะได้รางวัลแล้วนะครับทุกคนดูแล้ว <laughs> มีแต่ละคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปลองดูแล้วกันนะครับ creator ที่ร่วมแข่งขันนะครับซึ่งก็ไม่เห็นมีไม่มีผมหรอกมั้งเนี่ยมีแต่ต่างประเทศเลย ผมก็ไม่ค่อยไม่รู้จักด้วยนะครับก็น่าจะเป็นต่างประเทศนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันและสำหรับซีซั่น6 นี้นะครับใครอยากจะเติมเกม Arena Breakout ในราคาสุดคุ้มนะครับ Richman Shop ก็มีให้บริการเช่นกันไม่ว่าจะเติมเซฟ4ช่อง6ช่องนะครับในราคาเริ่มต้น85 บาทเท่านั้นหรือจะเติม Battle Pass นะครับในราคาเริ่มต้น145 บาท Arena Point ไว้สำหรับซื้อ skin สวยๆในซีซั่น6 ก็มีให้บริการเช่นกันนะครับเติมทางเว็บไซต์ได้รับ coin ด้วยนะครับเอาไว้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปแล้วก็ยังมีบริการผ่อน 0% นาน 10 เดือนนะครับหรือใครอยากจะเติมเกมอื่นๆก็มีให้บริการเช่นกันนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับก็ติดต่อได้ที่ทาง LINE @richmanshop มีแอดนำหน้าหรือว่าทางแฟนเพจ Richman Shop นะครับของแท้ผู้ติดตามหลักแสนนะครับดูกันให้ดีๆนะครับอย่าลืมนะครับนึกจะเติมเกมนึกถึง Richman Shop แล้วฝนตกด้วยนะประเด็น จะได้ยินไหมเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะเสียงเข้าไมค์หรือเปล่านะทุกคน ไอ้ฝั่งนี้เราเกิดตรงไหนเนี่ย ใกล้ตึกนะต้องมีคนเกิดแล้วเข้าไปไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตื่นโป๊แตกผมตื่นเต้นเลยทุกคนผมมือสั่นเลยอะไม่รู้มีเพื่อนเขาหรือเปล่า เดี๋ยวครึ่งนึง ยังไงก็ต้องไปเอาอะมันต้องเสี่ยงไปเอาเลยอะครับไม่รู้มีเพื่อนเขาหรือเปล่าอะอย่า H4 เหรอ มาแล้วมาแล้ววิก่ออะไรไม่รู้ครับ ไม่ล็อกด้วยเฮ้ย H4 ไอ้นี่มันก่ออะไรวะ70ก่อ5หรือก่อ6เนี่ยตายได้แล้วครับตายได้แล้วครับได้700,000แล้ว ไอ้บ้าเอ้ยกระเป๋าใหญ่ด้วยโอ้ยหาที่ reset ก่อนทุกคนไม่รู้มีอีกหรือเปล่านะครับเพื่อนเขาอะ ไม่หรือว่าเพื่อนเขาเข้าไปในตึกวะ ไม่แน่ใจอะ ไม่รู้มีคนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ตกใจเสียงเราเหยียบหญ้าไปเก็บดีปะวะ คือเกาะตอนนี้ผมแตกแล้วนะครับทุกคนเอาจริงคือเราตายได้นะ แต่ว่าผมก็เสียดาย H4 อ่ะคือถ้าเราตายตอนนี้เราได้700,000แน่ๆนะครับ ได้จาก thermal ไปดู airdrop ก่อนละกันเอาเป็นว่าถ้าเกิดเจอคนก็บวกถ้าไม่เจอ ก็ออกแล้วกันนะครับทุกคนเน้นฟาร์มไป ไอ้ bot เฮ้ย อุ้ยว่าเร็ว มีคนอยู่บนเขา ผมว่าละโอ้โหเกาะไม่มีแล้วครับตัวนี้ มาละ มีคนบอดมันยิงใครอะ ไอ้บอท ยังข้างบนมีอีกปะเนี่ย แตก
Nope. Nope.
โดนแขนว่า โอ้ยผมยิงพลาด ตัวสไนด้วยทุกคน ไปไหนแล้วทีนี้ อุตส่าห์เม้มแต่ยิงไม่โดนครับ โอ้ยบ้าเอ้ย ต้องเก็บไอ้ตัวเนี้ย แล้วหายไปเลยอะ เฮ้ย เข้าหัว ฟุกเข้าหัวพอดี <laughs> เอาไงดีวะเนี่ย ไม่รู้จะไปไหนแล้ววะ เกิดว่างเปล่าทำไมอ่ะกระสุนหมดแล้วเหรอ M995 เรา ข้างหลังไม่น่าจะมีอะไรนะถ้ามีโดนข้างหลังยิงก็ ตัวใครตัวมาแล้วครับทางออกอยู่ใกล้มากนะเอาจริงผมออกได้นะวิ่งวิ่งหนีออกอะ แต่แบบมันมาสุดทางแล้วอะทุกคน คือเสียดายของแล้วครับตอนนี้ เกาะก็แตกหมดแล้ว มันไปไหนวะไอตัวสไนเนี่ยไอ้มนุษย์ โอ้ยไม่กล้าอยู่นิ่งว่ะ ไม่กล้าอยู่นิ่งว่ะกลัวโดนสไนครับ ไม่แน่ใจนะว่า เขาอ้อมไปไหนเหมือนกันแต่ไอตัวสไนยังไม่เจอเลยครับตอนนี้ โหผมหาพื้นที่ในการ พันแขนก่อนดีไหมเนี่ยแขนหักหมดแล้ว โอ้ย จะไปเก็บศพเอาเกาะมาก็ไม่ได้ครับคือถ้าเกิดว่านอนๆอยู่แล้วโดนสไนสอยก็ นั่นแหละครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าไม่เจอจริงๆเดี๋ยวผม ไปสับเกาะมาใช้ก่อนดีกว่าวะ แล้วยิงไว้ตรงไหนบ้างเนี่ยจำไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าไอตัวสไนอ้อมไปไหน ไม่น่ามีอ่ะ อ้อมไปขวาดีกว่าเฮ้ย อ๋อไม่ใช่ เสียงอะไรวะ บอทเหรอ เฮ้ย ไม่ใช่ละ มีคนวิ่งมา ไม่ใช่ snipe วะ หรือว่าตัว snipe วะทุกคน มีอีกไหมเนี่ย ตัว snipe ปะวะต้องเช็คศพก่อนนะครับเอาศพ AK เอากล่องมาก่อนได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ตัว snipe แย่แล้วครับ ตี้ใหม่เหรอ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โหของอุ้ยเฮ้ย มีคนมา มันย่องแล้วมันย่องแล้วทุกคน <laughs> โลก อย่ากลัว ผมมีระเบิด2ลูก ถ้าตามสัญชาตญาณมันต้องอยู่หลังต้นไม้ครับ เนี่ยต้นไม้ข้างหน้าเราหรือไม่ก็ไอ้ซ้ายสุดเนี่ย ปิดโซนแล้วผมอะ กลายเป็นงูแล้วเราตอนนี้กระสุนไม่รู้พอมั้งเนี่ย บ้าเอ้ย เนี่ยทุกคนได้ยินใช่ไหม เขาย่องเว้ยผมไม่รู้ว่าเขากระดึบหรือย่องเนี่ยแต่มันมีเสียงหญ้าฝืดๆอยู่เนี่ยอันเนี้ยลองฟังดูครับ หรือว่าผมหลอนเสียงตัวเองคานวะ เนี่ย มันฝืดๆอะมันย่องมามันกระดึบแน่เลยอะไอคนเนี้ย โอ้อยู่ใกล้มาก เดี๋ยวผมเสียววะ อยู่ใกล้มากอะข้างหน้าเราเลยอะ มันรู้เหรอวะ มันเขาจะรู้ว่าผมอยู่เนี่ยนะ เขาก็กระดึบกระดึบเหมือนกันอะ หุ้ย snipe เหรอ <laughs> มันปั้งอ่ะน่าจะ snipe วะ ไม่รู้ใช่ตัว snipe หรือเปล่าครับ ไอตัว snipe ที่ผมเห็น มันใส่หมวกไอคนนี้มันไม่ใส่ไม่ใช่เหรอวะ มาละต้องไปดูก่อนครับ snipe อ๋อ AR เหรอ เอาทำไมเก็บไม่ได้ AR ครับไอตัวที่ผมเห็นใช่ snipe อันนี้หรือเปล่าเนี่ย ping ก็ขึ้นขึ้นลงลงว่ะ เดี๋ยว12เดี๋ยว16เดี๋ยว20เดี๋ยว24ทางออกอยู่ใกล้ครับคือตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่า snipe อ่ะไอตัวที่ผมยิงตอนแรกแล้วเขาไม่ตายอ่ะ ผมไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า เฮ้ย ping 16เฮ้ย ping 12เอาละ ใช่ไหมเนี่ย ping 12คือใกล้ๆไม่มีคนแล้วครับแต่ว่า ไกลๆอ่ะอาจจะเป็น snipe ไง M10 scope ดีด้วยคนนี้ โอ้โห scope ไอ้50,000นะครับ โหแล้วเขาชาร์จผมเลยนะเขาคิดว่าผมเป็น thermal เหรอ เขาวิ่งมาชาร์จผมเฉยนะ M10 คนเนี้ย
5 minutes later.
แต่80,000ถ้ามีตัวแฝงผมก็ลบเกมทิ้งอ่ะ แต่ ping เครื่องผมอ่ะมันเชื่อใจไม่ได้ทุกคนบางทีมัน12แล้วเด้งไป20 24ยังมีเลยนะแพงอยู่ครับวันนี้ น้ำหนัก เกินด้วยนะเนี่ยไม่มียาฟ้าด้วยว่ะทิ้งไปก่อนแล้วกันนะครับไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยถ้ามันว่างจริงเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกันเพราะไม่น่าจะมีคนละ ตอนนี้เราสบายใจได้หน่อยนึงละว่า ping คนหมดอ่ะมันไม่รู้มันมีหลีกหรือเปล่าผมไม่รู้มันยิงไปตรงไหนเมื่อกี้โห72ยาฟ้ามีปะวะเนี่ย อันนี้คนนี้มีนี่หว่า แล้วผมยิงไปตรงไหนบ้างยังไม่รู้เลยมัวแต่โลกไง โอเคระแวงไหวตัว snipe เนี่ย AUG นี่สรุปว่าเป็นไฮไลท์ยิงหรือว่าไฮไลท์ฟาร์มก็ไม่รู้นะครับเอาเป็นว่านี่คือการแข่งขัน loot and shoot shoot and loot กระสุน A1 แม็กผมว่าไม่น่าแพงเดี๋ยวเราค่อยนี่แล้วกันนะครับไปดู เอาอะไรไปดีอ่ะเอ้ยหรือว่าเราจะเอา AUG ไปอ่ะเอา AUG ได้นะแต่ว่าต้องทิ้งหมวกกับหูฟัง ไม่เอาไปละอ่ะแม็กไปแล้วกันนะครับ scope ไปพอแล้วไม่เป็นไรหรอก AUG เราไม่ได้เล่นอยู่แล้วหมวกน่าจะ 2-3 หมื่น อ่ะ ไม่ต้องคิดมากดีกว่าครับห่างกันไม่เกินหมื่นหรอกออกอ่ะ10,000 20,000ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดู airdrop หน่อยนะฮะมันคงไม่มีใครแล้วล่ะ ping 12ไปดู airdrop ก่อนเผื่อได้ของแดงจะได้แบบรวยๆแต่ว่ากระสุนนี่คือเราเอา M995 ยิงจนหมดเลยนะทุกคนเนี่ย กระบอกเดียวนะครับคือใช้อย่างเดียวเลย M10 นี่ สรุปว่าคลิปนี้ยังเป็นคลิป M10 อยู่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยเปิดไปแล้วเหรอใครมาเปิดเนี่ย ใครอยากดูผมเล่น H4 ครับนี่เล่นแล้ว <laughs> M10 เล่นนิดหน่อยที่เหลือ H4 คือมันจำเป็นอะ มาดูกันว่าเท่าไหร่โอ้โห 1,800,000 ไม่รู้ว่าคิวไปถึง6ตอนไหนน่าจะ2ตี้เลยนะ2หรือ3ตี้ก็ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ย ก็ประมาณนี้นะครับนี่ทุกคนได้ thermal มานะ ก็ 700,000อุ้ยมันตีมูลค่า 790,000เลย thermal ก็ถ้าไม่รวมก็ประมาณล้านกว่าเหมือนกันนะครับโอ้โห เต็มกระเป๋าแล้วนะอันนี้ก็ ไม่รู้ลืมเก็บศพใครไปบ้างเนี่ยยิงไปคนนี้เราไม่ได้เก็บทุกคน AK เนี่ยที่ยิงเราแล้วเรา อุ้ยเกิดตรง thermal ก็คือถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปเนี่ยเจอเลยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยก็คือผมวิ่งมาตรงถนนพอดีแล้วก็เขาก็วิ่งมาถนนพอดีนะครับในตรงนี้ แต่ว่าเรามาเกิดตรง thermal แทนมาดูกันว่าจะได้ safe ของแดงไหม safe อุ๊ยไอ้บอดเวน เอาจริงด่าน 80,000 นี่ผมยังไม่ได้เปิด safe เท่าไหร่นะครับตอนที่ live stream ก็เล่นไป เปิดไปแค่ไม่กี่ safe เองนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาในตึกนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าฟาร์มให้ทุกคนดูแล้วกัน ว่า rate drop จะเป็นยังไง อันนี้ถือว่าเน้นฟาร์มอุ้ยสี่ช่อง
Nope.
กล่องดนตรีมันก็แพงอยู่นะ 60,000 โอเคก็เตรียมตัวเลยครับมีคนมาแน่นอนเพราะว่าคนน่าจะพยายามมาเปิดเซฟเหมือนกันอ่ะคือสายฟาร์มอ่ะ ก็เน้นเปิดเซฟแบบนี้ครับเล่นแบบผมก็ได้นะไม่ต้องไปบู๊ก็ได้ บอสเกิดไม่ได้ทำไมมันร้องอะไรขนาดนั้น เน้นเปิดเซฟแบบผมเนี้ยครับแต่ว่าต้องเติมเซฟด้วยนะ ถึงจะแบบชัวร์นะครับเผื่อได้ของแดงของทองแพงๆอะไรอย่างเงี้ยใส่เซฟ ไอ้บอทใส่หมวกหูท่อ
Nope.
เฮ้ยแต่ว่าของทองมันก็ออกอยู่นะ ฝั่งขวามาแล้วทุกคนมีเสียงปืนแล้ว ไม่รู้บอสเกิดหรือเปล่านะ แต่บอสมัน fresh ไม่ใช่เหรอวะด่านนี้ไม่รู้ในตึกว่ามันมีหรือเปล่า เฮ้ยมีเสียงข้างล่าง
Nope.
โอ้โหเกลือมากเลยครับคนหรือบอทเนี่ย เฮ้ยบอท ใหญ่ไหมฝั่งขวาฝั่งนู้นอะ อย่าเปิดจุดไอ้บอทมีคนนะครับฝั่งขวา เปิดเซฟไอ้นี่ก่อนห้องเราแพงสุดแล้วครับกุญแจดอกนี้ใช่ไหม ราคาขึ้นด้วยนะทุกคนผมซื้อ 290,000 เลยนะ อันเนี้ย มีอะไรวางบนโต๊ะไหมเนี่ยสแตม เผื่อโชคดีได้แบบโอ้โห
Nope. Nope. Nope.
LCD โอ้โหนาฬิกา อุ้ยแต่ว่า 15,000 ครับใส่เซฟไม่น่าได้นะคุณ กระสุนเราแพงไปเยอะเลย แต่นี้ก็เป็นเรื่องปกติเฮ้ยแต่ว่าจริงๆมันก็ของทองออกนะถูกปะ rate drop ถือว่าสูงนะครับ จะมีคนมาไหมเนี่ยใน airdrop มาละเร็วมาก เฮ้ยมีคนวิ่งมา
อาจารย์
<laughs> ปืนอะไรวะ ไอ้มนุษย์ เฮ้ย thermal วะเนี่ยเจอ thermal อีกแล้วเหรอมัน smoke ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าปืนอะไรนะครับมี2กระบอกโอ้โห DP เอามาก่อนแล้วกัน นะเพื่อนเขาอยู่ฝั่งขวาคนนี้น่าจะเกิดตี้ฝั่งขวานะครับ ขวาของแผนที่อ่ะ เฮ้ยแต่ว่าเขาเอาแบบเซ็ตประหยัดให้มันครบ 80,000 นะครับแต่เอาหลีกแพงมานะทุกคน ของเราเน้นปืนแพงไงแต่หลีกกาก
5 minutes later.
เปิดไปแล้วโอ้โห อาจจะเป็นคนนี้หรือเปล่าวะที่เปิด คือถ้าเขาเปิดถ้าเขาแบบว่าเกิดฝั่งขวายังไงเขาก็ต้องเปิดไอห้อง projection นะครับทุกคน โอ้โหเพิ่งตกเลยครับ ไปเก็บดีไหมทุกคน ไม่รู้มีคนอีกหรือเปล่านะถ้าไม่มีก็ไปเก็บเลยแล้วกัน เฮ้ยมันคนนะเนี่ยวิ่งละ เอาละเอาละ เช็คไม่ร้องครับคน ผมว่าคนละ น่าจะอยู่ข้างล่างอ่ะ เนี่ยเสียงยังกระดึบกระดึบอยู่เลยเนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งเฮ้ยมีคนอยู่ข้างนอก สองคนว่ะ โอ้แล้วผมจะยิงไงวะ เนี่ยวิ่งอยู่ข้างล่าง ไปละ snipe หรือเปล่าถ้าเขาไม่น่า คือถ้าเขาเล่นในตึกผมว่าเขาไม่น่า snipe เราไปดีกว่าครับทุกคน ไปเปิด safe ก่อน เขาทนไม่ไหวแล้วครับ เขาเช็คผมแล้ว เสียงอะไรวะ เฮ้ยมีคนไปนี่ปะเนี่ย เฮ้ยมีคนไปเก็บ airdrop โหข้างบนสองคนนั้นมาแล้วครับมันเช็คผมละ ไอ้ข้างนอกมันจะมาปะเนี่ย ฝนยังตกอยู่เลยทุกคนได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงฟ้าร้องปะ ไอ้ข้างบนเนี่ยสองคนเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ผมโยนระเบิดใส่ สองคนเนี้ยนะ เฮ้ย นึกว่าโยนฝั่งนี้ ยังอยู่เลยอะ ที่มันเช็คผมว่า <laughs> ผมรอโฉกขา <laughs> ผมไม่รู้แล้วผมเอาดีพี ผมรอโฉกขาทุกคน ไอ้ข้างนอกก็ไม่รู้ว่ามันใช่คนหรือเปล่าอุ๊ย มาละมาละ มันลงมาละ จงเชื่อมั่นใน M110
Wow.
ไม่รู้ว่าเซตอะไรหรือปืนอะไรด้วยนะเนี่ย มันเช็คผมเนี่ยมันเช็คผม ผมว่ามันรู้แล้วเนี่ย อุ้ยไฟฉาย ทำไมมันเปลี่ยนปืนนานจังอะเฮ้ย <laughs> อะไรวะผมก็พลาดเองแหละที่ไปเปลี่ยนปืนคือตอนแรกอะผมจะใช้ M10 นั่นแหละตลอดแต่ด้วยความที่แบบมันวิ่งมาระยะประชิดผมก็เลยสับปืนแล้วมันสับนานจังวะ โอ้ถามจริง ไอ้บ้าเอ้ย โดนฟอร์นะครับเมื่อกี้ใช่ไหม โอ้โหฟอร์เจาะ6 M61 ครับ โหดเกินเฮ้ยทำไมมันใช้แต่ฟอร์กันเลยอ่ะนี่มัน Northridge นะผมคิดว่าจะไม่เจอฟอร์แล้วนะ ก่อ5นะครับคนนี้เพื่อนเขาปืนอะไรไม่รู้แต่ว่า ผมก็ยิงอกเขา2นัดนะครับแตกเหมือนกัน เฮ้ยที่เดิมนะเนี่ยที่เดิมที่เจอ thermal ครับนี่ฝั่งนี้อุ้ยแต่ว่าภาพสวยผมชอบสีที่มันเป็นแบบแดดๆอย่างเงี้ยนะครับ สว่างดีภาพมันสวยอะ ทำไมเกมแรกๆเราไม่ค่อยเจอภาพแบบนี้เนี่ยมุมเดิมเลยทุกคน แล้วก็มี thermal วิ่งมาเอาเงียบครับรอบนี้ไม่มี ไม่น่ามีนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปเปิด safe ฟรีตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้ฝั่งบนเขานี่ก็ระวังนะ คนเกิดอยู่เหมือนกันนะ bot ไม่มีเลยเหรอทำไมมันเงียบแปลกๆวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ หลังจากเดือดมา2เกม เงียบเหงา เงียบเหงาเต่างอยอ่ะมาลองเปิดดูขอ CD หน่อยครับพี่ ด่าน 80,000 ขอหน่อย โอ้โห2ช่องแต่ไม่ใช่ CD ฟาร์มให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกัน
Nope.
ไฟฉาย อุตส่าห์ชมว่าของทองออก เฮ้ยโฟลเดอร์ของทองคือของทองมันออกเยอะอยู่นะเกมที่แล้วเราก็ได้ของทองตั้งหลายชิ้นนะครับแต่ว่าตาย ผมว่า rate drop มันใกล้ๆคลังแสงอยู่เหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปโอเคมันไม่ใช่ละ ขอหน่อย rate drop โอ้โหไม่น่าชม1ชิ้นมาเลยครับอย่างนี้ <laughs> ขอถอนคำพูดไม่น่าชมเลยบอกว่า rate drop ดีโอ้โหดูมัน ชมปุ๊บ rate drop เป็นอย่างนี้ปั๊บ เทปขอบคุณมากครับพี่ ขอกุญแจโมเตลหน่อยครับพี่800,000เนี่ยในเสื้อเนี่ย ขอกุญแจหน่อยครับโอเคขอบคุณครับ เอ้าอันนี้ quest เสร็จแล้ว ไม่มีคนเลยเหรอเนี่ยมันปกติมันต้องมีคนเกิดซ้ายนะเดี๋ยวเราไป quest ตรงนี้พอดีนะครับ airdrop อยู่ตรงกลางเลยผมไม่ไปแล้วกันนะทุกคน เราเป็น M10 จริงๆว่าจะไปดักซุ่มแต่ว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าได้ยินเสียงปืนก็ไปแล้วกันแต่ถ้าไม่ได้เราก็ไปเปิด safe แล้วก็เดินไปใกล้ๆทางออกแล้วกันนะครับเสียวหัวไหม เหมือนแบบกำลังฉีดยาอยู่แล้วโดนยิงอะ ภาพสวยมากครับสีเขียวขจี เฮ้ย bot elite อุ้ยอุ้ยอุ้ย เปลี่ยนกระสุนก่อน bot elite เกิด โอ้ไม่ใช่ละ ไอ้ bot เวน ทำไมมันเงียบจังอะแสดงว่าไม่มีคนมานะเนี่ยถ้า bot มันยังอยู่อะ คนปะเนี่ย อากี้ ไอ้ bot เราไม่ยิงนะครับปล่อยให้ bot ยังไม่เปิดครับทุกคนเฮ้ย ยังไม่มีคนมาเลยเหรอ ก็ไม่แปลกนะมันไม่มีศพ bot เลยอะแสดงว่าไม่มีใครเคลียร์ bot ฟาร์มไปเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วรอบนี้แปลกๆเหมือนกันอยู่ๆก็ไม่เจอคน เงียบมาก ขอ H4 หน่อย ขอ H4 หน่อยครับพี่6ช่องแบบนี้ปืนอะไรวะ อันนี้ปืนแน่นอนนะครับ search นานนี้ โอ้โห MP5 เฮ้ยของแต่งดีอยู่นะครับเนี่ยของแต่งแพงทุกคน เนี่ยพวกเลเซอร์พวกกิบอะไรเงี้ย เฮ้ยไอ้บอท <laughs> ไอ้บอทมันเอียงคอเฉย ไอ้บอทเวน บอทธรรมดา ปืนอะไรเนี่ยบอท โอ้โหซูโอมิ ไปเดี๋ยวรีบไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปเคเบิลดีกว่า เพราะว่าวันนี้เราเอาจริงเราได้ thermal เราก็คุ้มมากแล้วครับเล่นไป โอ้โหช่องเดียวรัวๆแจ็ค
Nope.
ขอบคุณมากครับพี่เงินล้วนๆ
Nope.
<laughs> ภาพตัดต่อ เฮ้ย นี่คือภาพตัดต่อ โอ้ my god ช็อกอยู่ครับทุกคนเยี่ยม ผมช็อกอยู่ตรงเนี้ย CD ออกครับเซฟฟรี
Wow.
โอ้โห ไม่เคยได้ครับกี่ล้านเนี่ย โอ้โห7 ล้านเลยเหรอพี่ CD <laughs> พออยู่ตื่นเต้นละอยู่ตื่นเต้นละ อย่าลืมไปเติมเซฟกันนะครับทุกคน กับทาง Richman Shop นะครับนี่ผมเติมเซฟ6ช่องจากทาง Richman Shop นะครับหรือจะเติม4ช่องก็ได้เพราะว่าถ้าไม่มีเซฟเนี่ยไม่มีอะไรใส่ CD นะบอกก่อนราคาเริ่มต้นที่85 บาทครับขายของเลยแล้วกัน <laughs> ไปแล้ว ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมเฮ้ย นี่ผมเอาจริงเนี่ยผมมือสั่นนะเว้ยทุกคนผมจะบอกให้คือแบบ มันไม่เคยได้อะแล้วมันไอยูโทเปียที่ว่า2 ล้านอะผมยังไม่ได้เลยแล้วผมมาได้ CD ก่อน เนี่ย มันเรื่องจริงนะเนี่ย
Nope.
นี่กำลังไม่เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเห็นอยู่ครับถ้าเราตกเขาตายก็ไม่เป็นไรแล้วครับตอนนี้เราไม่แคร์ชีวิตตัวเองแล้วเรามีเซฟไม่มีคนจริงเหรอ เฮ้ยมันเงียบมากเลยนะ เนี่ยมันเงียบมากเลยครับผมยังไม่ได้ยินเสียงปืนหรือเสียงบอทเลยเนี่ยเอาจริง มันไม่มีคนหรือเปล่าเนี่ยแปลกมากเลยอะ เงียบๆว่ะ มีคนมายังเนี่ยอุ้ยประตูเปิด ฟาร์มหมดแล้วโอ้โหแสดงว่ามีคนเกิดใกล้นะครับน่าจะฟาร์มไปละฟาร์มแล้วออกไปแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหอันนี้ไม่มี อันนี้เป็นห้องที่โชว์นะครับเราเปิดเก็บไม่ได้นะต้องเปิดก่อน แต่ถ้าไม่มีของแดงก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเปิดไปยังวะห้อง safe โอ้โหศพบอทเพียบเลย อะไรเนี่ย โอ้โหน่าจะเปิดกันไปหมดแล้วอ่ะเฮ้ย บอสเฟสปะเนี่ย โอ้โหบอสเฟสครับชุดเหมือนเราเลย เนี่ยอันนี้บอสเฟสทุกคนมีคนมาเคลียร์บอส โอ้โหใช่เลยครับ เนี่ยเขาทิ้งของเต็มเลยโอ้โหบอทใส่ก่อสี่ด้วยครับ คือเขาน่าจะมาแล้วก็มาเคลียร์บอสเสร็จแล้วก็เปิด safe อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เอ้า เท่าไหร่เนี่ย25,000อ้าวแล้วเขาไม่ได้ค้นกระเป๋าบอทครับมีของทอง โอ้โหดวงเราดีครับเฮ้ยแต่จริงๆของทองมันก็ drop เยอะจริงแหละครับด่าน 80,000 เนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะฟาร์มหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อ้าวโหดูว่าจะมาอีกชิ้นไม่ไปแล้วดีกว่ามั้งลองออกตัวนี้ดูนะครับถ้าออกได้ก็ออกเลย เฮ้ย ไม่รู้จะพูดอะไรว่ะทุกคน M110 นำโชคนะเนี่ย โอ้โห M10 ของเรา7 ล้านเลยเหรอพี่ โอ้โห ไม่ได้คิวใครเลยครับ ปืน SVD ของบอส แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้ยิงคนเลย เฮ้ยประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมไปตัดคลิปก่อนละ ตอนนี้คือแบบดีใจมากครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน ขอจบกันไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกัน อย่าลืมครับ ภารกิจการแข่งขันอุ้ยจริงๆกว่าผมจะได้ลงคลิป มันน่าจะจบไปแล้วเพราะว่าแข่งขันมันเริ่ม 19ถึง20 นะครับ ก็ลองไปฟาร์มกันดูด่าน 800,000 เอ้ยด่าน 80,000 นะครับNorthridge นะครับ หรือจะเล่นด่านอื่นก็ได้นะ ผมว่า rate drop มันก็พอๆกันแหละ แต่ว่าเราได้ CD มาแล้ว ใครที่ล้อเลียนผมนะครับ ตอนนี้ผมได้ CD แล้วนะครับ <laughs> นี่เป็นไง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับผม